Reactive Oxygen Species นะครับ สิ่งนี้คือสารอนุมูลอิสระที่มันเกิดขึ้นจากกระบวนการเผาผลาญการสร้างพลังงานในโรงงานสร้างพลังงานของเราที่เรียกว่าไมโตคอนเดรียนะครับ ยิ่งเราแก่มากขึ้นเรื่อยๆนะครับ การสร้างพลังงานจากโรงงานของเราเนี่ยก็จะมีควันพิษควันเสียออกมาเหมือนเครื่องยนต์เก่าๆ สิ่งนี้จะทำให้เกิด reactive oxygen species นะครับ ซึ่งมันจะทำให้เกิดโปรตีนพิษสะสมในร่างกายได้ เกิดสารการอักเสบเรื้อรังได้ ทำลาย ดี เอ็น เอ ของเรา แล้วก็ทำให้เทโลเมียร์หดสั้นลงได้นะครับ ฉะนั้นวิธีการที่จะลดสารอนุมูลอิสระในร่างกาย ก็คือการทานผักผลไม้ที่มีสารต้านอนุมูลอิสระนะครับ เช่นเบอร์รี่ต่างๆ การออกกำลังกายในระดับปานกลางนะครับ การพักผ่อนให้เพียงพอ ฉะนั้นใครที่อยากจะชะลอความเสื่อมในระดับเซลล์ตามแนวของ longevity เนี่ย ก็ต้องมาคุมระดับของ reactive oxygen species ไม่ให้เยอะเกินไปนะครับ